ช่วงนี้อยู่บ้านพี่โมทำอะไรบ้างคะ ก็เล่น The Sims ค่ะ เล่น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  แล้วก็มีเล่นเซิร์ฟสเก็ตในบ้านบ้าง ในหอบ้าง เล่นกับเพื่อน เล่นเกมกับเพื่อน เล่นกับหมา เล่นกับแมว ไม่มีแมวก็เล่นกับหมา แล้วก็เล่นกับหมา แล้วก็นอน แล้วก็กิน บ้านะ คิดถึงอะไรเล่า จริงๆโมบายก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ อยากจะเล่น IG Story สัก 100 อัน ไลฟ์สัก 100 ครั้ง ร้องเพลงให้ทุกคนฟังสักทุกเพลงที่มีบนโลกใบนี้ แต่ว่า ท้ามาพี่ก็จัดให้ กลับกล้องไม่ได้ กลับกล้องไม่ได้ เย้ เข้าดง เข้าดง แล้วไม่ชอบเราบ้างเหรอ คือว่าน้องชื่อดัตตินนะคะ แต่ว่า มันก็จะมีนามแฝงในการเรียกอย่างปูเป้ก็จะพี่เป้อย่างงี้ใช่ไหมดัตตินก็เป็นดัชชี่ค่ะ ดัชชี่ด้วยความแบบมีความแบบ เลือกเสื้อ oversize ค่ะ เพราะว่าคือเราอ่ะไม่ชอบใส่เสื้อ crop อ่ะชอบแหละ แต่ว่ามันต้องแบบเป็นคนที่แบบมีซิกแพคหน่อยปะแต่ว่าโมบายอ่ะมีแบบ 10 แพ็คอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยอยากจะโชว์ <laughs> อ้วนแหละ ช่วยปลอบใจเรื่องนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ร้องเร็ว <laughs> ชอบมิกะ มิก้า มิกะ มิก้าค่ะ เพราะว่าร้องเพลงเพราะมากๆ แต่ว่าจริงๆแล้วติดตามมาตั้งแต่ สมัยปี 2 ปีที่แล้ว ปีที่แล้วนู่นอะไรอย่างงี้ ก็เลย เชียร์ทั้งวงเลยแบบให้กำลังใจทุกคน หนึ่ง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สอน skill ร้องเพลงให้พอสักหนึ่งอย่างหน่อยครับ skill การสั่นเสียงละกัน มันจะดูแบบมีเทคนิคมากขึ้นอย่างเช่น ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย สเน็กบอร์ดเลยยากที่สุด ยากที่สุด เซิร์ฟสเก็ตง่ายที่สุดแหละ ไหม <laughs> สเน็กบอร์ดยากอะสำหรับโมนะ ต้องลองดูนะ แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไร ก็หวั่นไหวทุกที ใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไร ก็หวั่นไหวทุกที ใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะดีไหม จะได้ไหม อยากจะอ้อนไม่เก่งแต่ว่ารักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แค่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากกับความรักมันเขินอะเป็นไก่ยอนะอย่าบอกเขานะ <laughs> ร้องผิดอะเอาใหม่ อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็คงรักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนที่ไม่เคย ตอนที่ไม่เคยรุม ตอนเธอไม่เคยรุมรอบกายก่อนจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล ไปแล้วนะทุกคนไปกินข้าวก่อน หิว ขอบคุณครับ I love you.